เกล็ดมังกรจัมโบ้นะครับ อันนี้ที่ยโสธรนะฮะอันนี้ที่ผมนำคลิปนะครับ ไป เสนอมานะฮะ อันนี้เป็นคลิปที่เจ็ดที่แปดนะฮะ อันนี้คือขุดแล้วนะครับ อันนี้มันสิบเดือน วันที่ สองเมษายนนะครับ ปี หนึ่งสี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเสมอกันนะ ลองถ่ายไปฝั่งนู้นนะอันนี้คือเสมอกันกำลังขุดนะ อันนี้น่าจะไม่ต่ำกว่ายี่สิบโลนะครับ อันนี้ทุกเง่า ยี่สิบโลหรือเฉลี่ยจริงๆก็สิบห้า นะครับ สิบห้าสิบแปดสิบอย่างนี้นะ ทุกเง่าเราลองมาดูนะครับ มาเรื่อยๆนะ อันนี้เง่าอีกเง่าหนึ่งนะครับฝั่งนี้มันมันเป็นต้น ภาพรวมที่ผม จะขุดพรุ่งนี้นะครับ ลองงัดดูนะเง่านี้ก็ ยี่สิบ ยี่สิบอัพนะฮะ อันนี้ก็โตนะครับ หัวก็โอเคมากฐานนี้ก็ประมาณสัก แปดโลสิบโลขาดเยอะนะฮะ อันนี้คนขุด หัว ใหญ่นะฮะ ไม่ธรรมดา นี่คือเสมอตรงนี้จะดินดินแข็งนิดนึงแต่ก็ได้ เรามาดูภาพรวม ครับ ประมาณนี้นะครับ แบบนี้นะ ดินแข็งมันก็จะประมาณ มาเลยนะครับลองดู ดกนะครับ ไม่ต่ำกว่าสิบหัวต่อเง่านะครับ อืม ผ่านนะครับ มาเรื่อยนะครับ ใครบอกว่าทำมัน ไร่ละสิบตันไม่ได้ ดูเลยนะครับ เราเดินมาดูเรื่อยๆนะครับตอนนี้ อันนี้ขุดสองไร่นะฮะ สองไร่สองวันแล้วยังไม่เสร็จนะครับ ใหญ่ยาวทุกเง่าทุกหัว สิบขึ้นหมดนะฮะอันนี้ใหญ่มาก นะครับ นี่คือ เกล็ดมังกรจัมโบ้นะของแท้อยู่ที่ยโสธรนะครับ อยู่ที่อำเภอป่าติ้วนะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ คลองนี้ ผมคิดว่าสองไร่นี้ผมกะเอาจะประมาณสัก สามสิบตัน นะครับ น่าจะผ่านนะ อันนี้คือแบบไม่มีระบบน้ำนะครับไม่มีระบบน้ำเลย ดูภาพรวมนะฮะลองนะครับนี่เป็นแบบนี้เลยนะฮะเห็นแล้ว บึ้มนะครับ ท่อนพันธุ์ขายดีนะครับ ใช้ได้ สำหรับหลายๆคนที่ยังไม่เชื่อ หรือคิดว่าการปลูกมัน ไม่สามารถเกินไร่ละหกตันก็ดูนะฮะ เป็นไปได้นะครับ อันนี้คือการดูแลยังไม่ทั่วถึงนะอย่าดูสินะ หญ้าอะไรเพียบนะลองถ่ายดูฝั่งนี้ นะเพียบเลยนะนี่เงานี้ก็ได้ไม่ต่ำกว่าสิบโลฮะ ไม่ได้พูดเล่นนะนี่หัวขาดยังมีเลยนะ ข้างใต้ เป็นแบบนี้ฮะใหญ่ นะ เดี๋ยว ทุกเง่า ขาดนี่นี่หมดหนักนะฮะ ทุกเง่าเป็นแบบนี้หมดเลย นะ จะสามสิบหัวนะ ดูฮะ อันนี้คือ ผมตัดท่อนพันตอนเจ็ดเดือนนะฮะ เจ็ดเดือนผมตัดไปขาย นะเขาบอกว่าการตัดท่อนพันนี่มันจะน้ำหนักลดลงประมาณต้นละห้ากิโล ถ้าตาม ตามทฤษฎีนะมันก็เป็นน่าจะเป็นแบบนั้น นะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้ฮะต้นละไม่ต่ำกว่าสิบโล นี่นะทานนะครับ ใช้ได้นะ แบบนี้ทุกเง่า ทุกเง่านะฮะ เป็นแบบนี้ นี่ก็ยาวนะ ใหญ่ ครับ ใครที่สนใจนะท่อนพันธุ์หรือ อยากที่จะรู้จักพันธุ์มันเกล็ดมังกรและก็ อยากที่จะปลูกนะครับลองดูนะโทรติดต่อได้นะครับที่เบอร์ข้างล่างนะครับ โอเคครับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะขุดไปเรื่อยๆแล้วก็จะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ